สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านแล้วก็ สวัสดี FC นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้นะครับ ผมมีตัวรถดัมนะครับ ตัวรถดัมนะครับตัวนี้ นะครับ ทะเบียน ไม่ขาดนะครับรถพร้อมใช้นะครับแต่ตัวนี้เป็นรถประกอบนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับ ทะเบียนเต็มนะครับ เฟืองท้ายเป็น F นะครับตัวนี้ เฟืองท้ายเป็น F เครื่อง175นะครับ6สูบนะครับเครื่องอีซูนะครับ อีซู6สูบนะครับ คัสซีดีนะครับ ไม่มีแตกนะครับคัสซีดี นะครับ พวงมาลัยเป็นของ power นะครับพวงมาลัย power แล้วก็ ระบบก็คือเบรกเป็นน้ำมันนะครับลมดูดนะครับ นะครับ เดี๋ยว มาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ สตาร์ทเครื่องดูกัน สำหรับ การใช้นะครับ สำหรับการใช้เนี่ย ถ้าใครซื้อไปนะครับซื้อไปใช้เนี่ยคุ้มนะครับตัวนี้ รถวิ่งงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ตัวนี้รถวิ่งงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เนี่ยสภาพก็ตามที่เห็นนะครับ หัวเก๋งก็มี เก่ามีโทรมบ้างนะครับแต่ระบบดีนะครับ แป๊บนะครับเดี๋ยวขึ้นบนรถกัน นะครับต้อง ตอนสตาร์ทตอนแรกก็ต้องแตะคันเร่งก่อนนิดนึงนะครับ ระบบไฮดรอลิกเร็วนะครับตัวนี้ นี่ก่อนนะครับ เป็น6สูบนะครับตัวนี้นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่หารถไว้ใช้อยู่นะครับ เราติดต่อสอบถามกันได้นะครับสำหรับตัวนี้ ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาคุยกันได้ ระบบเบรกดีเกียร์ดีนะครับ เพราะรถวิ่งงานทุกวันนะครับ รถวิ่งงานทุกวันวิ่งงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับตอนนี้ ท่านใดหาอยู่มองอยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ตัวดำนะครับมีผุบ้างนะครับ ตัวดำมีผุบ้างนะครับ พร้อมใช้นะครับสำหรับรถคันนี้ ท่านใดหาอยู่นะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ราคาไม่แพงครับเดี๋ยวผมมีราคาให้นะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามกันดูนะครับ แล้วราคาผมมีให้นะครับ ราคาคุยกันหลังไมค์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ